วันนี้น้ำที่คุณดื่มบำรุงโรคหรือบำบัดโรค อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงจากการดื่มน้ำวันละ3ลิตรต่อเนื่อง4สัปดาห์นะครับเอาจากรายการช่อง Voice TV ผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณซาร่าสมิธเป็นชาวอังกฤษวัย42ปีมีปัญหาไปปรึกษาแพทย์ด้วยอาการปวดหัวอาหารไม่ย่อยคุณหมอก็แนะนำให้เธอกลับไปดื่มน้ำวันละ3ลิตรนะครับผ่านไป1เดือนหายปวดหัวแล้วก็หน้าดูเด็กลงมากลองไปตามดูในข่าวได้นะครับวันนี้น้ำที่เราดื่มเนี่ยมันส่งผลดีผลเสียกับเราโดยตรงเราต้องให้ความสำคัญ ยุคนี้จำเป็นต้องใช้เครื่องกรองน้ำครับถามว่าทำไม1นะครับก็คือผลกระทบด้านสุขภาพสาธารณสุขเผยคนทั่วโลกเสียชีวิตจากการดื่มน้ำไม่สะอาดปีละ 500,000 คนเฉลี่ยนาทีละ1คนปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับพบว่าแหล่งน้ำคุณภาพในความปลอดภัยลดลงข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกนะครับระบุว่าประชากรโลกเนี่ยป่วยจากการดื่มน้ำปนเปื้อนอุจจาระนะครับปีละประมาณ 1,800 ล้านคนศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะนะครับกล่าวต่อว่าในส่วนของประเทศไทยเนี่ยสำนักระบาดวิทยารายงานในปี 2557 นะครับพบผู้ป่วยอุจจาระร่วงโรคบิดซึ่งมีสาเหตุจากการดื่มน้ำไม่สะอาดเนี่ยทั่วประเทศกว่า 1 ล้านคนเสียชีวิต 8 คนในรอบ 2 ปีนี้ข้อมูลตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่เป็นการตรวจสอบที่เชื่อถือได้ผมก็เลยเอาตรงนี้มาอ้างอิง อย่างเรื่องของแหล่งน้ำที่เราบริโภคกันทุกวันนี้นะครับก็คือน้ำประปา ในปี 2556 นะครับกรมอนามัยทำการสำรวจร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศตรวจสอบน้ำดื่ม 4,423 ตัวอย่าง ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 33 นะครับแล้วก็ระบบประปาที่ได้รับการรับรองคุณภาพว่าเป็นน้ำประปาที่ดื่มได้เนี่ยมีแค่ 1,861 จากทั้งหมดเนี่ย 50,000 กว่าแห่งปัจจุบันมันอาจจะดีขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เรารู้สึกได้คือตอนออกจากประปาเนี่ยอาจจะสะอาดนะแต่พอเวลามันผ่านท่อส่งน้ำเนี่ยมันอาจจะปนเปื้อนถามว่าทุกวันนี้เป็นยังไงถ้าคนที่ทำตลาดเครื่องกรองน้ำก็จะทราบนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าไส้กรองที่ผ่านน้ำประปาที่มันใสๆเนี่ยมันดำเลยนะบางทีเจอตะกอนเป็นสนิมแบบนี้น่ากลัวมากๆล่าสุดวันนี้ผมก็ไปเปลี่ยนนะก็ยังออกเทาๆอยู่ก็แสดงว่าในน้ำประปาที่เราเห็นว่าใสๆเนี่ยมันมีสิ่งปนเปื้อนดังนั้นวันนี้นี่คือแหล่งน้ำที่เราใช้บริโภคกันคำถามคือถ้ามันมีสิ่งปนเปื้อนในน้ำเนี่ยมันต้องส่งผลเสียต่อสุขภาพเราแน่นอน อันนี้คือเหตุผลข้อแรกครับที่เราควรมีเครื่องกรองน้ำไว้ใช้ แล้วถ้าวันนี้เราต้องซื้อน้ำดื่มกินเนี่ยน้ำดื่มบรรจุขวดที่ได้มาตรฐานก็เฉลี่ยประมาณ 5-9 บาทต่อลิตรตีต่ำๆ5บาทแล้วกันเราดื่มประมาณ3ลิตรเนี่ยโดยเฉลี่ยกันนะครับแล้วก็ในครอบครัวเรา3คน365วันเนี่ยถ้าเราซื้อน้ำดื่มนะเราจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 16,425 บาทต่อปีต่อครอบครัว10 ปีนี่ 164,250 บาทเลยนะคำถามคือเรากินแค่10 ปีหรือเปล่ามันก็ต้องกินกันไปทั้งชีวิตนะครับ60 ปีเนี่ยต้องจ่ายถึง 985,500 บาทต่อครอบครัวสูงมากๆวันนี้ถ้าเราผลิตได้เองนะครับใช้เครื่องกรองน้ำเนี่ยต้นทุนจะอยู่แค่ประมาณ 1-2 บาทเท่านั้นเองตีแพงๆ2บาทเลยนะคูณ3ลิตรคูณ3คนคูณ365วันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 6,570 บาทต่อปีต่อครอบครัว 65,700 บาทต่อ10 ปีนะครับแล้วก็60 ปีเนี่ยอยู่แค่ 594,200 ประหยัดกว่าตั้งเยอะ ถ้าเราซื้อน้ำนะต่อ 60 ปีเกือบล้าน นี่อยู่แค่ประมาณ 400,000 เองคำนวณให้เห็นภาพนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขเป๊ะๆ อันนี้ก็คือเหตุผลข้อ 2 ที่เราควรมีเครื่องกรองน้ำไว้ใช้ วันนี้เรื่องของน้ำขวดเนี่ยเราไม่พูดถึงเรื่องของน้ำถังหรือน้ำที่เป็นบรรจุภัณฑ์ใช้ซ้ำนะครับ เพราะยุคนี้เป็นยุคโควิด ถ้าเราใช้น้ำที่มันเวียนบรรจุใหม่มันก็เสี่ยงอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาทำความสะอาดดีไหม พูดถึงน้ำบรรจุขวดที่ได้มาตรฐานเนี่ยจริงๆมันก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสารซีโนเอสโตรเจนนะที่เกิดจากตัวขวดพลาสติกครับถ้าร้อนจัดเย็นจัดเก็บไว้นานเนี่ยมีรอยขีดข่วนมันจะปล่อยสารชนิดหนึ่งซึ่งกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งเต้านมในผู้ชายได้เป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่ง นายแพทย์กฤษดาศิลามพุทธเนี่ยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์อายุรักษ์กล่าวว่าขณะนี้มะเร็งเต้านมในเพศชายมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเฉลี่ยแล้วพบว่า1ใน100คนเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเนื่องจากชายไทยส่วนใหญ่นะครับนิยมดื่มน้ำจากขวดพลาสติกมากขึ้นขาดความรู้ความเข้าใจนะครับแล้วก็ขาดคำแนะนำจนทำให้สารก่อมะเร็งเนี่ยซึ่งทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีชื่อว่าสารซีโนเอสโตรเจนเนี่ยแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัวช่วงนั้นคนก็ตื่นกลัวกันอยู่พักหนึ่งครับ เร็วๆนี้ก็เรื่องของไมโครพลาสติกอีกไปเจออยู่ในสัตว์ทะเลในปลาทูตัวหนึ่งเนี่ยมีไมโครพลาสติกถึง78ชิ้นข่าวจากเว็บไซต์ voathai.com นะครับเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 62 ไมโครพลาสติกในร่างกายมนุษย์มาจากที่ไหนส่งผลอย่างไรผลการวิจัยก่อนหน้านี้แสดงว่าอนุภาคไมโครพลาสติกเนี่ยมีขนาดเล็กพอที่แทรกตัวเข้าไปอยู่ในเนื้อเยื่อของร่างกายและกระตุ้นปฏิกิริยาด้านภูมิคุ้มกันหรือปล่อยสารพิษกับโลหะหนักที่ติดมาจากสิ่งแวดล้อมได้การศึกษาที่เผยแพร่ในวารสาร Environmental Science and Technology เนี่ยเมื่อวันพุธที่ 5 มิถุนายน 62 ซึ่งอาศัยเกณฑ์ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสำนักคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของสหรัฐเนี่ยให้ภาพว่าในแต่ละปีคนอเมริกันได้รับอนุภาคขนาดเล็กของพลาสติกหรือเรียกว่าไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกายโดยเฉลี่ยตั้งแต่ 74,000 ถึง 121,000 อนุภาคโดยขึ้นอยู่กับอายุและเพศของบุคคลนะครับแต่สำหรับผู้ที่ดื่มน้ำขวดพลาสติกเป็นประจำเนี่ยการรับอนุภาคดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นปีราว 90,000 อนุภาคเลยทีเดียวบรรจุภัณฑ์วัสดุที่เป็นพลาสติกที่มนุษย์ผลิตขึ้นตอนนี้นะครับมันกลายเป็นมลพิษในสิ่งแวดล้อมที่เลี่ยงได้ยากแต่เราก็ลดความเสี่ยงลดการสะสมไมโครพลาสติกจากแหล่งน้ำโดยใช้เครื่องกรองน้ำคุณภาพสูงได้ หรือบางคนเอาสะดวกนะครับใช้บริการตู้น้ำหยอดเหรียญแต่ผมว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยกล้าใช้บริการเท่าไหร่แล้วยิ่งช่วงโควิดระบาดหนักๆในนี่เสี่ยงเลยแต่ก่อนหน้านั้นนะครับก็มีข่าวเรื่องตู้น้ำหยอดเหรียญไม่สะอาดเตือนอันตรายน้ำตู้สารพัดเชื้อโรคตู้น้ำหยอดเหรียญผ่านเกณฑ์ไม่ถึงครึ่งอันนี้ก็มาให้ดูนะครับว่ามันก็ไปตรวจเจอปัญหาแบบนี้ซึ่งหลายๆบริษัทเนี่ยเขาอาจจะพัฒนาดูแลดีขึ้นแล้วแต่ผมเชื่อว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่ไม่ได้รับการดูแลที่ดียุคนี้ถ้าเลือกได้เราก็คงอยากได้น้ำที่มันมีคุณภาพที่มันดีกว่านี้ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราเลือกที่จะใช้เครื่องกรองน้ำเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง อย่างเทคโนโลยีที่มีการกรองด้วยหลอด UV อย่างเดียวเนี่ยปัญหาคือว่ามันฆ่าเชื้อโรคได้แต่มันไม่กรองสารเคมีหรือถ้าใช้ระบบอัลคาไลน์เนี่ยครับมันได้น้ำด่างที่มีค่า pH เหมาะสมแต่อาจไม่กรองสารเคมีแล้วก็ไม่กำจัดเชื้อจุลินทรีย์หรือว่าเราจะใช้แบบแท่งคาร์บอนอันนี้ก็กำจัดสิ่งปนเปื้อนสารเคมีได้แต่ไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคจริงๆแล้วคาร์บอนที่ได้มาตรฐานที่สามารถกำจัดสารปนเปื้อนได้ก็ต้องเป็นคาร์บอนที่ออกแบบมาพิเศษด้วยนะครับหรือระบบ RO ที่มีการใช้ไส้กรองเมมเบรนความละเอียดสูงเนี่ยสามารถกรองสิ่งปนเปื้อนและเชื้อโรคได้นะครับแต่ก็กำจัดแร่ธาตุที่มีประโยชน์ในน้ำออกไปด้วย ทีนี้ถ้าเป็นเทคโนโลยีเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับความพิเศษก็คือเครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยใช้ไส้กรองคาร์บอนกัมมันอัดแท่ง ซึ่งความพิเศษก็คือมันสามารถกรองได้ละเอียดถึง 0.2 ไมครอน ประมาณ 300 ส่วนของเส้นผมครับมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ฝุ่นที่ตามองเห็นได้นะครับจะอยู่ที่ 50 ไมครอน เม็ดเลือดแดงเนี่ยมีขนาด 7 ไมครอน ดังนั้นไมโครพลาสติกในน้ำนะครับขนาด 2-10 ไมครอนเนี่ยกรองได้สบาย แล้วก็สามารถดูดซับสารเคมีที่เป็นอันตรายเนี่ยได้ถึง 160 ชนิด แต่แล้วนะครับสิ่งที่จะหลุดออกจากคาร์บอนกัมมันอัดแท่งนี้ก็จะเป็นแร่ธาตุกับเชื้อโรค ก็จะมีหลอด UV นะครับซึ่งมีความเข้มข้นแสงสูงถึง 80 มิลลิจูล สูงกว่ามาตรฐานเท่าตัวครับฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99%เป็นการผสมผสานนะครับทั้ง 2 แบบทำให้วันนี้น้ำที่ผ่านเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับกำจัดสิ่งปนเปื้อนได้กรองสารเคมีได้กำจัดเชื้อจุลินทรีย์แต่ยังคงคุณค่าแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายไว้ได้ แล้วก็มั่นใจคุณภาพน้ำดื่มนะครับตลอดอายุการใช้งาน ด้วยเทคโนโลยีควบคุมการทำงานด้วยระบบ smart chip จดจำอายุการใช้งานของไส้กรองกับหลอด UV ได้ แจ้งเตือนเมื่อใกล้หมดอายุ eSpring นะครับเป็นเครื่องกรองน้ำที่มียอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก จากผลวิจัยการตลาดด้านยอดขายเครื่องกรองน้ำภายในครัวเรือนทั่วโลกนะครับปี 2016 โดย Verify Market ในเรื่องของราคานะครับทำบัตรส่วนลดรับประกันเนี่ยจาก 32,000 เหลือ 29,970 ซึ่งผมถือว่าเป็นการลงทุนซื้อเทคโนโลยีที่คุ้มค่ามากๆ เหมือนเราซื้อโทรศัพท์สเปคดีๆครับ มีรับประกันคืนเครื่องให้อีก 3 เดือน ให้ซื้อไปใช้ 3 เดือนไม่พอใจคืนได้ครับ รับประกันซ่อมฟรีอีก 3 ปี แต่ค่าใช้จ่ายจริงก็จะอยู่ตรงที่ไส้กรองสมาชิกนะครับ 4,840 กรองน้ำได้ถึง 5,000 ลิตร อายุการใช้งาน 1 ปี เฉลี่ยน้ำลิตรละบาทเท่านั้นเอง 10 ปีก็ 48,400 60 ปีก็ 209,000 กว่า 400 เห็นไหมครับ ใช้เครื่องกรองน้ำประหยัดกว่าซื้อน้ำแน่นอน แล้วเราก็รู้ที่ไปที่มาของน้ำตั้งแต่กรองจนถึงรองใส่แก้วดื่มลงไปได้เห็นเลยว่ามันเป็นน้ำสะอาดและถูกฆ่าเชื้อโรค เป็นน้ำสะอาดสดๆใหม่ๆที่เราดื่มได้อย่างสบายใจครับ ต่างจากเราซื้อน้ำขวดนะครับ เราไม่รู้เขาเก็บไว้นาน เอาสต็อกเก่ามาขายไหม ตากแดดไหม มีไมโครพลาสติกปนเปื้อนหรือเปล่า กินนานๆจะสะสมเป็นปัญหาสุขภาพหรือเปล่า ถ้าเราผลิตเองนะครับ มันแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้หมดเลย ยืนยันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความคุ้มค่า เอาภาพข่าวรถผลิตน้ำดื่มหน่วยบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยเลือกเครื่องกรองน้ำ eSpring ไปติดบนรถทำเป็นรถผลิตน้ำดื่ม แสดงว่ามันต้องคุ้มแล้วก็ประหยัด ไม่งั้นนะครับ หน่วยราชการคงไม่เลือก ถ้ามันสามารถกรองน้ำได้คุณภาพดี แต่ต้นทุนสูงนะผมว่าเขาไม่เลือก ตรงนี้มายืนยันว่ามันคุณภาพดีแล้วก็คุ้มแน่ๆ แล้วก็เวลามีงานพระราชพิธีนะครับ เครื่องกรองน้ำ eSpring ก็ได้ไปบริการน้ำสะอาดตามจุดต่างๆครับ เพราะมันสะดวกและติดตั้งง่ายด้วย มาดูตัวอย่างคนใช้นิดนึง มีคนดังดาราศิลปินต่างๆนะครับ ใช้ บางทีเราดูในรายการโทรทัศน์ใน YouTube เนี่ย ในห้องครัวเราจะเห็นตั้งอยู่เยอะแยะมากมาย ยืนยันได้ว่าเป็นผู้ใช้จริงครับ ได้ลงนิตยสาร Kitchen People นาคอนพี่ป๊อตเมอร์เดนด็อกดรอนงชุมสารอยุธยานะวิศวกรนาซาก็ใช้ ส่วนตัวผมก็แนะนำแล้วก็ติดไปหลายเครื่องเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ สรุปนะครับ อยากจะให้เห็นภาพว่าวันนี้เรื่องน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราหิวเราก็ดื่ม หลายคนก็เลยลืมที่จะคิดไปว่าไอ้น้ำที่เราดื่มเนี่ยมันบำรุงโรคหรือบำบัดโรคน้ำดื่มนะครับมันเป็นปัจจัยจำเป็นเป็นปัจจัยสี่ที่เราต้องจ่ายไปตลอดอยู่แล้ว ไม่ลงทุนวันนี้มันก็ต้องลงทุนอยู่ดีนะครับ ต้องจ่ายอยู่ดีแอมเวย์แชมป์เครื่องกรองน้ำโลกยืนยันการันตีทำไมต้องซื้อน้ำบ่อยๆ เปลี่ยนที่จ่ายได้คุ้มกว่า ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นสมาชิกใหม่นะครับ แบ่งจ่าย 0% 10 เดือน เป็นเจ้าของได้ง่ายเลย ผมเชื่อว่าทุกวันนี้บ้านหนึ่งหลังอาจจะไม่จำเป็นต้องมีโทรทัศน์แล้ว แต่ทุกบ้านน่ะจำเป็นควรจะมีเครื่องกรองน้ำไว้ใช้ เหมือนตู้เย็นนะครับ มันต้องมี ถ้ามันจำเป็นต้องมีก็ซื้อดีๆไปเลย ผมว่าคุ้มกว่าสำหรับข้อมูลก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ